สวัสดีค่ะพี่น้องมาเจอกันกับแพรวคือเก่านะคะมื้อนี้แพรวพาพี่น้องมาเข้าป่าค่ะ เห็นไหมอะไรเอ่ย มื้อนี้แพรวพาพี่น้องมาเก็บเห็ดจ้ะฮ้อน แต่ว่าใส่เสื้อกันฝนเด้เพราะมันย่านฝนย่านบักเห็บ ดอกแรกแหกหมานนะคะ วันนี้ก็ เห็ดเผิงคาไล่ค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่เติบนี่มือแพรว ใหญ่เติบก็คือใหญ่พอสมควรนะคะ เก็บกันเลยจ้ะ เชื้อเห็ดเยอะมาก ตัดขาเลยเนาะ สวยมาก ตัดไล่นี่ถนัดกว่าค่ะ ทากไม่เอาไม่เอา สู่มาค่ะพี่น้อง แพ้วยางมาเจอเห็ดเหลืองเมืองในหมาแพ้วอัน ลูกไส้แพ้วน่ะ เตะเห็ดเหลืองหัวซักพี่น้องค่ะ นี่นะคะ โอ้ยดอกนี่เถ่าละ ขึ้นลาแล้วเอาน้องไว้ตรงนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวแพ้วขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งค่ะพี่หลายอยู่เด้ เดี๋ยวเอามีดมาด้วยนะ ตัดขาเลยค่ะ เอาตัวหนึ่งก็หักแล้วบ่เนี่ย นี่ดิ ค่ะ เห็ดเหลือง หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นแบบว่ามีหลิ่วๆอยู่ใต้ดอกนะสิจ้ะ มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นคู่แฝดเด้อห้ามกินเด้อ เหยียบเด้อ <laughs> มีดอกหนึ่งค่ะ อุ้ยพี่เดี๋ยวเขากำลังขึ้นอีกพี่น้อง นี่ เก็บไว้ อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง มาค่ะบ้านะมาใกล้ๆนี่ ตัวนี้ เดี๋ยว นี่ค่ะทุกคนฝนตกใส่กำลังงามเลยจ้ะ แหวกโพงยาวนิดนึง โอ้
Ikke det.
ไฮ
Så vi at det går.
ไหน นายเดคันตรัลละ
Ja, soppen.
ท่านผู้ชมเห็นเห็ดปะคะ นั่นก็เป็นอย่างสี่ นางทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ชำแหละดูก่อนนะ มาสาไปอ่ะ บ่ได้ละค่ะ อาย คือเป็นเช่นนี้ละหญิง เอาไว้นี่ให้นางเป็นแม่พันธุ์ต่อไป ขวบไว้นี่ น่ะฝนตกอีกแล้วไปค่ะ เรามาเจอเห็ดเหลืองจุ๊บน้อยๆค่ะ แสดงว่ามีคนมาเก็บแล้วทีนี้แพ้ว่า แห้ง ปีนี้ป่าแห้งมาก อันนี้เอาไม่ได้แล้วค่ะ ปีนี้ป่าแห้งจ้ะ อุ๊ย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  นี่นะคะ สวยๆเลย มีดอกเดียวดิ ปิดรูค่ะปิดรู มีดอกหนึ่งขึ้นบ่ได้ละตายแล้วจ้ะ เรียบร้อยละ จะไปตัดขาค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ้งเห็ดแพ้วไหม เห็ดเทาพี่น้อง ให้กี้ดังๆในโทพุ่นนะ เสียดายเด้จ้ะ มึงเนี่ย โอ้ย เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ อยากจะเห็นความใหญ่ของหญิงค่ะ เนี่ย ก็สมาโพดพะโล้แทหนู นี่แหม่ นี่มันเป็นโคตรละเห็ดเลยนี่ บ่ได้จักดอกค่ะพี่น้องมากะมาสายโพด นั่น นั่น ดอกนี้สิได้บ่ มาดูกัน พาดพี่น้อง พูดนะจ้ะเห็นบ่ มีแต่เห็ดอ่อยต่อย ดอกนี้ว่าเป็นสีคืออยู่ติ แล้วตัดขาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ได้แค่นี้ ก็เอาแค่นี้แหละ พี่น้องขาเบิ่งแน่ โคตรละเห็ดไหม เท่านี้จากโอ้ยเนาะเฮ้อ นะคะ แม่งกิน แต่ว่าน้องไม่ได้แก่นะคะ เฮ้ย เอาอีกแล้วค่ะเห็ดเถาอีกแล้วพี่น้อง ก่อนที่แพ้วจะไปเที่ยวนะ แพ้วมาดูอยู่นะ ทำไมน้องขึ้นเร็วจัง อุ้ยดอกนี้ไม่แก่ได้อยู่ว่าไป สวย อันดอกหนึ่งค่ะลมป้างงางอยู่นะพี่น้องเห็นบ่ ดอกนั้นคือสีขึ้นล่าเราล่ะแพ้ว่า ดอกหนึ่งบังต้นไม้อยู่นี่ค่ะ มา เป็นจังไดดอกนี่ บ่ท่านนอนนะคะพี่น้อง เอาได้อยู่ได้อยู่ ให้โปรตีนเราเลยนี่ เห็ดนอร์เวย์ปีนี้บ่ใครงามจ้ะ ถ้าเทียบกับทุกปีเลยปีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่บ่คือดอกนี่ เอาไว้นี่ค่ะ ไปต่อจ้ะ หนึ่งดอกค่ะทุกคนอู้ย เนียมแล้วจ้ะ เสียดายเด้ เห็นเห็ดบ่ค่ะพี่น้อง มามามา รุ่นเลือกปันไดแม่ก็สินำไปเอา นี่ค่ะ โอ้ย บ่ปาดเบิ่งเลยคันผู้หายป่ะนี่ ป่านี้คือป่าเห็ดเหลืองนะคะแล้วก็ เห็ดเผิงคาไล่หน่อยจริงไหมจ๊ะ เถาละเอาแค่นี้ ใส่ตะกร้าเลยจ้ะเดี๋ยวไปตัดพร้อมกัน ไปดูซิว่าจะมีไหม เจออีกแล้วค่ะ นี่ ซำนี่กำลังพอกิน โอ้ยพี่น้องคะหลายอยู่เด้ นั่นซี่หาดอก มาเจอเห็ดหนังไก่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นขนๆไต่ๆยังซี่กินได้นะคะ นี่เอาไปผัดกะเพราจ้ะ อุ้ยอันนี้เถาแล้วเบา สองดอกนี้ค่ะ นี่อีกจุ่มหนึ่งค่ะนี่อีกจุ่มหนึ่ง เห็ดหนังไก่ป้านี่หลายจ้ะ นี่อุ้ยกำลังออกเลยค่ะคุณ นี่อ่อนๆเลยนี่ แต่ว่าถุงมือมีอยู่ด้วยเนาะ อุ้ย ใส่ถุงมือจะข้าวกัน หงืด มาต่อค่ะนี่ หนังไก่ยั่วๆจ้ะ นี่ ซำนี่เลิศ นั่น ปาดขาอวบ กล่องไปยังคือโฟกัสเนี่ย โฟกัสไหม นั่น สร้างว่าสิโฟกัสให้แม่นี่น้อยๆยังสิก็เอาค่ะนี่ อุ้ยเดี๋ยวมาตัดขากันค่ะ เห็ดเผิงปีนี้บ่ค่อยหลายจ้ะ เพราะว่าอันนี้เด้ฝนบ่ตก ถ้าเลี้ยงฝนช่วงเดือนมิถุนายนนี่ กรกฎานี่โอ้ยบ่อึดจ้ะเห็ด แต่ว่าปีนี้ฝนบ่หลาย มิถุนา บ่ตกเลยล่ะ เอาเชื้อไว้ตรงนี้ค่ะปีหน้าก็จะได้เก็บอีกเนาะ ไปจ้ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคนแพ้วมาหลังบ้านค่ะมื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วนะคะ บ่แม่นมื้อที่สอง มื้อที่สองนั่นแหละ พี่น้องค่ะเบิ่งดอกนี่แน่ น้องงามมาก หยุดหยุดอยากกินของแม่ <laughs> น้องงามมากจริงๆค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมใส่ถุงมือก่อนเด้อ มองนี้อยู่หลังบ้านแพ้วเองนะคะ ได้ยินเสียงแกะห้องบ่ มันบ่หลายจ้ะปีนี้ หลังบ้านแพ้วปีนี้ไม่เยอะเลย อุ้ย น้องอ่อนๆสวยๆเลยค่ะ นี่ดอกหนึ่งเชื้อเห็ดก็มี เอาไปนั่มค่ะนี่ คู่แม่ลูกนะคะนี่ อุ้ย ตัดขาเลยเนาะลูกเนาะ ลูกไส้หน่อยมานำค่ะ หมาได้หมายถึง <laughs> เดี๋ยวสิล่องขึ้นเขา หลังบ้านเบิ่งว่าเป็นจังได บ้านแพ้วอยู่ในป่า เขาส่วนตัวเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ใส่กระตาจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ยืนเบิ่งอย่างลูก อ้ายพี่น้องคะนี่บ่ได้แล้ว หนอนกินเอาไว้นี่นะคะ แค่เห็นดอกหนึ่งหล่มป้างางอยู่นี่พี่น้องคะมาเบิ่ง ซีเมนแกะละเตะหัวสักแล้วเบิ่งส่งแล้ว นี่ไหมจ้ะ นี่ไหม ทำไมถึงทำแบบนี้อุ้ย แน่นอยู่เลยจ้ะ ตัดขาตัดขา หลายดอกอยู่จ้ะแล้วก็มีหลายดอกที่เฒ่า ผุนแกะห้องแงแง พี่น้องค่ะ นอน ถ้าแบบนี้ไม่เอาไปนะคะเนี่ย โปรตีนหลายค่ะไว้นี้จะให้ผลเป็นพันธุ์ เป็นเชื้อเห็ดต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งหมองนี้ค่ะ นี่จ้าพี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี่ ลมป้างงางอยู่นี่มันหยังนี่ สองดอกค่ะ สามดอกนั่นดอกหนึ่งเห็นบ่ นั่น